แรงงานลาวได้รับผลกระทบหนัก ทำงานในไทยมา ยี่สิบ ปีน้ำตาหลั่ง ไม่เคยคิดเลยว่าแรงงานลาวจะมาพบเจอเรื่องแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ ประเด็นเรื่องกุนขแมร์บางคนอาจจะมองว่าไม่รุนแรง โดยเฉพาะคนในประเทศกัมพูชา แต่ดูจากการหลั่งไหลมาทำงานของชาวพม่า พูดได้เลยว่าประเทศไทยพูดแท้ทำจริง ซึ่งแรงงานของประเทศลาวก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกับแรงงานของชาวเขมร เพราะเลือดรักชาติของชาวไทยมาแรง นายจ้างไทยจึงเลิกจ้างงานทั้งสองชาตินี้แบบสายฟ้าแลบ และในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ได้มีแรงงานชาวลาวที่ทำงานในไทยได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องที่ได้รับผลกระทบหนักจากประเด็นกุนขแมร์ซึ่งแรงงานในไทยคนนี้เขาเป็นแรงงานที่ทำงานที่ถูกกฎหมาย และทำงานในประเทศไทยได้ถึง ยี่สิบ ปีแล้ว โดยแรงงานคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับผลกระทบที่แรงงานลาวได้รับ ซึ่งเขามีชื่อว่าสาวเพวา ซึ่งสาวลาวคนนี้เขาก็ได้ออกมาพูดในช่อง YouTube ของเขาที่มีชื่อช่องว่าสาวแพรวาคนโก้แพรวา Channel ซึ่งเขาได้ใส่ชื่อคลิปวิดีโอของเขาเอาไว้ดังนี้นะคะ แรงงานลาวข้างไทย เพราะคนไทยช่วยเหลือ คนลาวขอโอกาสจากคนไทยได้ไหม ไทยเลิกติดตามงานก็ถูกแบน และในคลิปวิดีโอของเขานะคะ เขาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องน้องรักของเขาที่จะข้ามมาทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าน้องรักของสาวแพรวาที่กำลังจะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อ การดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ มันทำยากมากแล้ว การทำพาสปอร์ตที่ผ่านนายหน้าต้องใช้เวลานานมาก ต้องรอประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าถึง สอง เดือน ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าผ่านนายหน้าก็จะใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงเจ็ด วันแค่นั้นเอง แต่ในตอนนี้มีประเด็นเรื่องกุนขแมร์แรงงานลาวก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน เพราะถ้าหากทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วยังต้องรอท่านานเหมือนกัน เพราะมีปัญหาที่เกิดขึ้น คนลาวได้รับผลกระทบไปเต็มๆ แต่ในตอนนี้มีประเด็นเรื่องกุนขแมร์แรงงานลาวก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน เพราะถ้าหากทำพาสปอร์ตเสร็จแล้ว ยังต้องรอท่านานเหมือนเดิม เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นคนลาวได้รับผลกระทบไปเต็มๆ แล้วเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่สาวแพรวาได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับน้องรักของเขาที่จะเดินทางข้ามไปทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นเองนะคะ เขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าทุกอย่างในตอนนี้มันยุ่งยากมากเลยนะคะ เพราะว่ารอทำพาสปอร์ตก็นานถึง สอง เดือน แล้วถ้าทำพาสปอร์ตสำเร็จนะคะ ก็ยังรออีกค่ะ รอนานเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ว่านายจ้างอยู่ที่ทางฝั่งไทยจะให้ข้ามไปทำงานเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอต้นฉบับของสาวแพรวาแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ แล้วต่อกับปัญหาเนี่ยนะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวไทยกันดูค่ะ ว่าชาวไทยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มความคิดเห็นของชาวไทยท่านแรกกันเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วครับที่คนไทยต้องคิดใหม่ มีทัศนคติใหม่ต่อคนลาว หลักสูตรการสอนของคนลาวสอนให้เกียรติคนไทยมา สี่สิบ กว่าปี และไม่ให้พูดว่าไทยคือบ้านพี่เมืองน้อง และเวียดนามคือพี่น้องของคนลาว เพียงแต่คนลาวไม่พูดให้คนไทยรู้ เพราะต้องมาทำมาหากินที่ประเทศไทย แต่พอกลับลาวก็มาด่าไทยว่าโจรสยามเหมือนเดิม ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ไม่อยากโกรธคนลาว แต่อยากให้คนลาวคิดไม่ดีกับคนไทย เปลี่ยนความคิดใหม่ คนไทยใจดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ เป็นคนลาวที่มีความคิดความรู้ทัศนคติที่ดี ยุติธรรมดีกว่าคนไทยอีสานหลายคน ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ คนลาวชอบประเทศไทย แต่ผู้มีอำนาจดูถูกประเทศไทย คนไทยเขาก็มีหัวใจเหมือนกัน ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ใครเป็นคนเริ่มก่อนน่าจะรู้อยู่แก่ใจ คนไทยอดทนมานานแล้ว เรารู้ว่าคนลาวบางส่วนเกลียดคนไทย แต่เราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว มันมากเกินไปแล้ว เราไม่ทนอีกต่อไป เมื่อก่อนเกลียดเขมร แต่ตอนนี้ทั้งเขมรทั้งลาว เรารู้สึกเกลียดพวกคุณ เราแยกแยะได้นะ ใครดีกับเราเราก็ดีกับ แต่สำหรับตอนนี้คุณน่าจะรู้ดีความรู้สึกของคนไทยเป็นยังไง คนตีเขาไม่เจ็บหรอก คนที่ถูกตีต่างหากที่เจ็บ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ คนไทยเขาไม่ได้สอนให้รักชาติอย่างเดียว เขาสอนให้รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาสอนให้รักความถูกต้องด้วยครับ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ ที่ผ่านมารู้สึกขอบใจคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทย มองว่าเป็นเพื่อนที่มาช่วยกัน ไม่เคยเหยียบหยามหรือดูถูกคนลาว ตอนคนลาวเจอภัยพิบัติเราก็ช่วย แต่พอได้ยินประธานมวยลาว และรัฐบาลลาวทำแบบนี้ปลูกฝังให้เกียรติคนไทย สอนกันตั้งแต่ในโรงเรียน ทำให้รู้สึกว่าเราคิดผิดหรือเปล่า ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ คนไทยใจดีกับทุกคน แต่ถ้าเราพยายามแล้ว หลายครั้งแล้ว เขาก็ไม่ได้รักเรา ยังทำร้ายเรา เราก็ถอยแค่นี้พอ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ คนไทยมีความรักชาติสูง ปลูกฝังให้รักกันไม่ว่าจะเป็นชาติใดในโลก ไม่เคยคิดจะเอาอะไรของคนอื่นมาเป็นของตนเอง เหมือนอย่างที่เขมรและลาว คิดตรงกันข้ามกัมพูชากับเคลมไทยทุกอย่าง ใส่ร้ายไทยมาตลอด นี่คือผลตอบแทนจากกัมพูชา แต่ต่อไปคนไทยจะไม่ยอมพวกขอทานอีกต่อไป ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ พวกเรากับเพื่อนๆสิบห้าคนยกเลิกเที่ยวลาวสิ้นเดือนนี้แล้วบอกตรงๆเลย เสียความรู้สึกมากที่สุด ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ คนไทยรักชาติรักเผ่าพันธุ์ช่วยเหลือกันแม้ไม่รู้จักกัน ขอเพียงเป็นคนไทยเหมือนกัน และมีวินัยตั้งแต่เด็กเช่น เก็บขยะใส่กระเป๋ากางเกง แม้ไม่ใช่ขยะที่ตัวเองเป็นคนทิ้ง ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ บ่อยครั้งที่ลาวกับเขมรทำไทยเจ็บช้ำในใจ เราอดเราทนต่อคำพูดของคนทั้งสองประเทศนี้มาตลอด ย้อนมามองพม่าเขาไม่เคยทำให้เราเจ็บช้ำในใจ ไม่เคยคอยด่าทอเมืองไทย แต่แอบลักลอบเข้ามาทำงานในไทย แต่ลาวกับเขมรด่าไทยสารพัดแต่มาหากินในไทย บอกตรงๆจบๆกันอย่ามาเลยเราจ้างแค่พม่าประเทศเดียวก็พอแล้ว ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ใจเย็นๆกันครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็คงผ่านพ้นไปด้วยดี เราคนไทยมีความรักและปราณีต่อน้องลาวเสมอ ข้างบนเขาจะเป็นยังไง เราเราพี่น้องก็ควรรักใคร่ปองดองกัน เราไม่โกรธไม่เคืองใครครับ เรามีความรู้สึกดีเสมอ ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวผ่านพ้นไปให้ดี ไฟไม่ฟางครับ เดี๋ยวก็ปกติให้กำลังใจกันไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ มองคนลาวเป็นญาติพี่น้องมาตลอด แต่ตอนนี้รู้สึกเสียใจมาก จะให้ผมมองคนลาวเป็นญาติพี่น้องกับไทยได้อีกเหรอ ขอบคุณที่ทำให้ตาสว่าง ความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ผมมีลูกน้องทีมงานต่างชาติอยู่ ส องร้อยห้าสิบ คน แต่ทุกวันนี้ผมคัดเอาแต่เมียนมาในวงเล็บพม่าครับเขมรทำให้ผมเสียความรู้สึกและต้องขอบคุณประธานมวยลาวด้วยครับ ที่ทำให้ผมตาสว่างขึ้น ขอขอบคุณครับ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ เคยมีลูกน้องแรงงานต่างด้าวคนเขมรคิดว่าจะไปเยี่ยมบ้านเขาสักครั้งและนำสิ่งของเครื่องไปบริจาค แต่ตอนนี้ล้มเลิกความคิดแล้วนะ ความคิดเห็นของท่านถัดมาค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นชาวไทยท่านสุดท้ายกันแล้วนะคะ ผมก็สงสารแรงงานลาวครับ ผมก็จำใจเลิกจ้างทั้งน้ำตา แต่พอนึกถึงคำพูดของผู้นำเขา ผมก็จุกอก พูดได้ขอโทษไม่เป็น ก็ต้องทำให้เขารู้ว่าคนไทยไม่ชอบ คนไทยกล้าขอโทษก็หายโกรธ แต่ถ้าขอโทษไม่เป็น แรงงานก็ต้องรับผลกระทบตามไปด้วย ผมรักลูกน้องแรงงานลาวนะ แต่เลิกจ้าง บอกเลยนะว่าผมก็มีน้ำตาเช่นกันที่ต้องเลิกจ้างแรงงานลาว แล้วเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของชาวไทยที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ เมื่อได้มีแรงงานลาวในไทยที่ทำงานในประเทศไทยถึง ยี่สิบ ปี ได้ออกมาพูดทั้งน้ำตานะคะ เกี่ยวกับการที่ได้รับผลกระทบหนักจากประเด็นกุนขแมร์นั่นเองค่ะ แล้วเนี่ยก็เป็นเพียงแค่บางคอมเมนต์ที่แอดได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่เข้ามารับชมรับฟังยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่แอดอัปโหลดลงค่ะ แล้วคลิปวิดีโอนี้ถ้าแอดพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ